มีธุรกิจมากมายที่หันมาทำเรื่องความยั่งยืน แต่จะมีสักกี่ธุรกิจที่จริงจังเรื่องนี้มาตั้งแต่ Day one เครือข่ายธุรกิจไทยที่พิสูจน์เรื่องนี้คือสยามพิวรรธน์ ทำงานด้วยแนวคิดที่เรียกว่าวิถีสยามพิวรรธน์ แนวคิดที่ทำให้พื้นที่ในศูนย์การค้ากลายเป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาส ที่เชื่อมโยงธุรกิจ ผู้คน ชุมชน และโลกเข้าไว้ด้วยกัน สยามพิวรรธน์เชื่อเรื่องการให้โอกาสคน สยามพิวรรธน์สร้างธุรกิจให้เป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาส ให้พื้นที่ที่ดีที่สุดของศูนย์การค้า ให้กับร้านค้าและแบรนด์ท้องถิ่นจากทั่วประเทศ สุขสยามไม่ใช่โซนที่รวมร้านอาหารไทยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างเดียว แต่บริษัทยังสอนวิชาการบริหารธุรกิจให้กับทุกร้านค้าในโครงการ ไอคอนคราฟต์ไม่ใช่แค่การรวมสินค้างานคราฟต์จากท้องถิ่นมาขาย แต่บริษัทอยากช่วยสร้างแบรนด์ เป็นแพลตฟอร์มสนับสนุนช่างฝีมือไทย ให้พวกเขาได้มานำเสนอแบรนด์ด้วยเรื่องเล่าและวิถีของตัวเอง ผู้ประกอบการท้องถิ่นจะเข้าสู่โมเดิร์นเทรดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย สยามพิวรรธน์ช่วยคิดช่วยทำ นำความรู้ในการทำธุรกิจอันยาวนาน มาต่อยอดแบบไม่หวงวิชา เพื่อให้เกิด Commercial Ecosystem สินค้าท้องถิ่นที่มีเครือข่ายทั่วประเทศ ศูนย์การค้าไม่ได้เป็นแค่อาคาร แต่มีโอกาส ผู้คน และวัฒนธรรมซ่อนอยู่ภายใน สยามพิวรรธน์เชื่อว่าการทำธุรกิจต้องจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ จะทำแบบนี้ได้ต้องอาศัยการจับมือจากหลายองค์กร ทดลองให้ผู้ประกอบการได้มาเรียนรู้ ลองผิดลองถูก การสร้างเพื่อนในวงการธุรกิจคือจุดแข็งของสยามพิวรรธน์ พวกเขานำจุดนี้มาใช้กับการทำงานทุกส่วน เพื่อให้โครงการไม่ใช่แค่อาคารไร้หัวใจ แต่มีจิตวิญญาณทำให้งานแตกต่าง ธุรกิจนี้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ สร้างงานใหม่ เพิ่มมูลค่า เพื่อให้ธุรกิจเติบโต ไม่ใช่แค่ด้านตัวเลข แต่โตในทางความคิด ปลูกความรู้ในใจคน นี่คือความหมายของความยั่งยืนของหนึ่งในธุรกิจไทยระดับตำนาน